เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับ เราอยู่ในเกม free fire นะครับ วันนี้นะครับ เราจะแพ้ชนะตุยเก็บได้มาก เก็บได้น้อย มาดูกันครับ แต่รู้ว่าลงเยอะมากตรงนี้ มาปืนพี่ต้องการปืนเป็นสิ่งแรก นะ เอาชุดเสือไปตากซักอยู่ ต้องฝึกเล่นเยอะๆ ตอนนี้พี่เล่นกับคนไม่หยุดไง บอทพี่เลิกไปแล้ว เพราะพี่อยากเก่งอะพี่คำนวณดูแล้วฝ่าพี่จะเก่งก็ประมาณสักอีก7 ปีข้างหน้า หยอกหยอกเฮ้ยหนีไปได้เว้ยท่านผู้ชม เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวนี้เจอคนแล้วเปิดเลยพี่ไม่ซุ่มหรอก เอ้ยมันไม่มาครับท่านผู้ชม มันปอดแหก งั้นเราจะออกไปล่ามันท่านผู้ชม นี่ไง มันอยู่ตรงนี้จำได้ตัวนี้ นั่นไงคนแน่นอนท่านผู้ชม คนคนคนเอาละพี่เปิดอันติ พลังเกาะยาวโผล่มา ยิงอะไรพี่ ยิงอะไรพี่ ละลายไป รู้จักไหมครับ ละลาย หมายความว่าพี่ก็เกือบละลาย ถ้าไม่ได้เกาะยาวๆแบบนี้ เจ็บนิดๆ เฮ้ยมีคนจะเข้า มีคนมาท่านผู้ชม นี่ไงละลายไป แกไม่รู้หรอตอนนี้กำลังโหด โหดไม่หยุดไง เฮ้ยธนา ธนานายไปเกิดใหม่อะเมื่อกี้เนี่ย นายยังมีชีวิตอยู่ อุ้ย เราต้องได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ใช่ออยธนาเปล่า ดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่สิตังหยอกหยอก <laughs> ได้มาแล้วครับไก่โอ๊กอยู่นี่เอง เสร็จพี่ บอกให้ ธนาอาจจะมาเอาผมคืนก็ได้ นี่ไงธนา ธนายิงเมื่อกี้นี่ เอ้ย อยู่ตรงไหนกัน อยู่ในบ้านท่านผู้ชม มีคนอยู่ในบ้าน ไปไหนจ้าน้องไปไหน อุ้ยหลังเข้าท่านผู้ชม ต้องเปิดอันติแล้ว ว่ายังไงจ้า เฮ้ย มายุ่งพี่ซะได้กำลังสู้กับธนาเลย น่าจะใช่ธนา เดี๋ยวตั้งหลักครับตั้งหลักจึ๊บปุ๊บ ปุ๊กปุ๊ก นั่นไงธนาท่านผู้ชม ตอนนี้ธนาอยู่ใกล้ๆเราครับ ไม่เห็นสำคัญคือไม่เห็นเนี่ยสิ ต่างคนก็ต่างจะเอาผมคืนให้ได้ หลังจากที่เราเก็บไป ไม่เจอครับท่านผู้ชม ใช่เลย ผมว่าไกลเกินที่ไก่โอ๊กจะปิดได้ เขาปิดไอวอลแน่นอน เราไม่ได้ซุ่มนะครับ เราแค่ต้องการความชัวร์สวัสดีธนา เราต้องเจอกันอีกรอบนึง เชื่อสิ ตั้งไอวอลครับ เราจะอ้อมซ้าย พี่มาแล้วน้อง พี่มาดวลกันหน่อยดวลกันนิดนึง เอ้ยท่านผู้ชม ปืนมันไวครับ เมาส์มันไว ดูเลือดผม เอ้ย เก็บได้ เอ้ยเก็บได้ ง่วงนอนเท่านั้นเลยท่านผู้ชม เลือดไม่พอเหลือให้อยู่ในวง สเปกเตอร์น้องเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมน้อง420เอ้ยตาก็ดีเหลือเกินสุดยอด น้องวงแรงนะจะเข้าก็รีบเข้า เข้าไปก่อนเถอะ เอาละครับตอนนี้ได้เปรียบครับไอตัวเมื่อกี้ไปพันแผลอยู่ในบ้านนั้นแน่เลย วงแดกอยู่ น้องคิดจะเก็บใช่ไหมนี่ อยู่ทางนี้น้อง เอ้ยมันโดนวงแดกครับไอตัวหน้า ของเราประคองอยู่ยิงยิง อุ้ยตั้งไอวอลครับโดนวงแดกนะครับ ของเราก็โดนครับนี่ก่อกวนก่อกวนสุดยอด นี่มันนักสู้ขอบวงชัดๆเอาไงครับเอาไงดี ตอนนี้ตัวนั้นโดนยำครับวงก็แดก เฮ้ย นี่ไม่ให้มาไม่ให้เข้าวงสุดยอด ตอนนี้มันเบี่ยงครับมันเบี่ยงไปทางโน้น ไอ้ตัวนั้นมันเบี่ยงออกไปที่ตรงสะพานท่านผู้ชม น้องคนนี้จะต้องยิงยิงยิงเคาะเคาะให้เจ็บวงก็แดกเจ็บก็เจ็บ อุ้ยตุยแน่เลยท่านผู้ชมเอาตอนนี้มีคนแจมครับท่านผู้ชม มีคนแจมอีกด้านหนึ่งเอาแล้วตอนนี้โดนปาตะโกแล้วมึง โดนปาตะโกแล้วมึงอุ้ยโดนหลายมุมจัด อุ้ยมีด้านอีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมมีบ้านแดงอุ้ยงานงอกไอ้ตัวนี้ ไปเก็บตรงเสา เฮ้ยตอนนี้เหลือ2ครับท่านผู้ชม มี1คนอุ้ยโดนน้องคนนี้ครับที่โดนยำเมื่อกี้นี้ออกมาจากวงได้แล้ว อุ้ยภาคมันจริงๆครับนึกว่าภาคเรือยาว เอาแล้วครับตอนนี้โดนกันแล้วครับออกมาจากวงได้ครับคนนี้เก่งมากเลย เกือบตุยเลยนายอ่ะ เอาแล้วครับโยนทำไมโยนทำไมเอ้ยไม่เห็นหรอเอ้า เป็นแชมป์แน่นอนคนนี้เอาสิติดโซเนียลบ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 เอ้ย ให้เขายิงทำไม เขาติดโซเนียแล้วเขาพร้อมล้มอ่ะ โอ้ยงง โอเคครับขอบคุณมากๆลุ้นระทึกอย่างนี้นี่เองครับเล่นกับคนนะพี่โมดไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันจ้ะ